สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็บ่ายๆนะครับเนาะบ่ายๆของวันเสาร์ วันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนนะครับเนาะ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคนหยุดพักผ่อนก็ไปเที่ยวไหนก็ขับรถขับเรือด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ ใจเย็นๆนะครับเนาะไปไหนมาไหน บางทีก็ฝนตกครับเนาะแต่บางทีก็ไม่ตกครับเนาะก็แค่ครึ้มๆนะครับเนาะแค่มืดๆแต่ทางที่บ่าวสารคามอยู่ไม่ตกนะครับไม่ตก ก็คลิปนี้บ่าวสารคามจะลงแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ คลิปนี้เป็นของเซียนทวีนะครับเนาะของเซียนทวี ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับให้แนวทางดีๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ แนวทางดีๆแม่นๆนะครับเนาะจากเซียนทวี เข้าแทบทุกงวดนะครับเนาะเว้นกันเว้นก็เก่งก็แค่งวดเดียวนะครับ ใครเป็น เอฟ ซี เซียนทวีก็ รอยิ้มได้เลยนะครับเนาะรอยิ้มได้เลย ก็ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับของเซียนทวี เซียนทวีเลขตารางแม่นมากครับเนาะแม่นมาก จะจับคู่ก็แม่นด้วยนะครับเนาะ บางทีเราจับเองเราจับไม่ถูกนะครับแต่แกจับถูกนะครับเนาะแน่นอนมาก เลขตารางงวดที่แล้วนะครับสองเจ็ดหนึ่งหกสามแปด สองเจ็ดหนึ่งหกสามแปด เซียนทวีให้เด่นบนล่างเด่นหนึ่งรองแปดนะครับ ก็แปดเข้าตัวรองครับเนาะเข้าตัวรอง จะจับคู่ให้หกคู่นะครับ สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง สองเจ็ดสองแปดเจ็ดแปดนะครับ หกคู่ ก็เข้าที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวกลับนะครับเนาะเซียนทวีเด่นให้เน้นให้สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง แต่มาแปดเจ็ดเจ็ดแปดตัวรองครับเนาะเซียนทวี เข้าล่างครับงวดนี้เข้าล่าง เต็มเต็มครับเนาะเต็มเต็มเลย เลขตารางแม่นมากครับเลขตาราง สามตัวบนเขาออกสามศูนย์เก้านะครับเนาะสามก็ไปที่หลักร้อย แปดเจ็ดเจ็ดแปดก็เข้า ล่างนะครับเข้าล่างส่วนชุดสามตัวก็ไม่เข้านะครับเนาะเพราะว่ามันไม่มีศูนย์ติดมาถ้ามีศูนย์ก็ไม่แน่ครับเนาะถ้ามีศูนย์ เลขตารางอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ขอขอบคุณเจตวีครั้งหนึ่งนะครับเนาะให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง วันนี้ได้ตัวไหนลุ้นไปด้วยกันครับเนาะเซียนทวีจะแสนแตกไหมก็ถามข่าวเซียนทวีไปด้วยกันนะครับก็สักครู่นะครับเนาะ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
เซียนทวีบ้างเนาะครับเนาะ
ว่างครับ
ครับผมขอแนวทางลงให้ เอฟ ซี ได้นะครับเรื่องงวด
ครับ
สัญจรเฮานี่
ครับ
<laughs> สัญจรเนาะ
สัญจรครับ
สัญจรบ่สนเฮาลุยเลยเนาะ
โอ้ย สัญจร
เป็นเกียรติทางผ่านเนาะ
เป็นทางผ่านทางอยู่
อืมครับ <laughs> <laughs> ปลอบใจของก่อนเฮา งวดที่แล้วเป็นไงครับถามข่าวแน่
งวดที่แล้วได้อยู่ครับ
อืม
ครึ่งครึ่งแสนแหละ
อืม
บ่แม่นตัวนี่เนี่ย
แสนบ่แตกกันบ่แต่เกือบๆบ่
เออ
ก็ยังดี
ครับ
ยังดีเซียนได้ทุกงวดอยู่ ดวงดีดวงดี ผมน่ะเจ็บอีกเซียนเอ้ย
อืม วันนี้เอาขึ้นวันนี้เอาขึ้น
เอาขึ้นนั่นวะ
เออวันนี้เอาขึ้น
เออเอา สามตัวเซียนเนี่ยนะเนาะ วันนี้มีตัวส้นกันบ่เฮางวดเนี่ย
น่าจะมีอยู่นะ
เห็นบ่โอ้ยออกได้ไหมเนาะ
สามแปดวะ
แม่นบ่ จักเทียนะฮะจักเทียนะ
สามแปดเติมข่อยบ่แม่นต้นนี่
อ๋อกระซัง ว่าแต่ส้นออกรถ
<laughs>
สามตัวจักเทียคือเที่ยวนั้นแม่นเซียนจำได้บ่อิหยัง
แม่นเด้อ
ผมผมลืมแล้วจักเทียให้ใครเนาะ
หาเอหาเก้าสาม
เออห้าเก้าสามแหมเต็มเต็มจักเทียนะ เอาเอาวันนี้ขอได้ทาง เอฟ ซี นะครับเด้อ
ครับผม
ครับงวดนี้ได้หยังแน่งวดนี้
วันนี้ในตารางมี เจ็ด สี่เก้าครับ
เจ็ดสี่เก้า
สามแปดสองครับ
สามแปดสอง
ครับ เด่นบนล่าง เด่นเก้าร่องแปดครับ
เด่นเก้าร่องแปดครับ
ครับผม
ครับ
สองตัวมีหกชุดครับ
ครับผม
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าสี่
เก้าสี่
แปดสาม
แปดสาม
เฮ้ยสามแปดสามแปด
อ๋อสามแปดครับ
ครับสามแปด สี่สามเอ้ยสามสี่
สามสี่อ่าครับ
แปดสี่ครับ
แปดสี่ครับผม
ครับผม
เน้นนะครับ
เป็น สองตัวสามชุดครับ
ครับผม
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าสี่ครับ
เก้าสี่
ครับ
ครับผมเลขงามดีเชียนเลยชุดสามตัวบัดนี้
สามตัวมีหกชุดครับ
ครับผม
สามเก้าแปดครับ
สามเก้าแปด
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
เจ็ดเก้าสามครับ
เจ็ดเก้าสาม
สองสามแปดครับ
สองสามแปด
เจ็ดเก้าแปดครับ
เจ็ดเก้าแปด
สองเก้าแปดครับ
สองเก้าแปด
ครับ
ครับผม
สองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
เน้น ครับผม
เน้น สามเก้าแปดครับ
สามเก้าแปด
สี่เก้าแปดครับ
สี่เก้าแปด
เจ็ดเก้าสามครับ
เจ็ดเก้าสาม
ครับ
ทวนเลขแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
ครับ
เลขตารางเจ็ดสี่เก้าสามสองสามแปดสอง แล้วก็บนรางเด่นเก้าร่องแปดนะครับ
ครับ
จับคู่ให้ก็มีหกคู่มีเก้าสามเก้าแปดเก้าสี่เป็นชุดเน้นนะครับเนาะ
ครับ
ชุดรองก็สามแปด สามสี่แปดสี่
ครับ
ครับผมแล้วก็ชุดสามตัวมี มีหกชุด มีสามเก้าแปดสี่เก้าแปดเจ็ดเก้าสามเป็นตัวเน้นนะครับเนาะเป็นชุดเน้นเนาะ
ครับ ครับ
ชุดรองมีสามชุดมีสองสามแปด เจ็ดเก้าแปด สองเก้าแปดเนาะครับ
ครับ
อืม งวดนี้มันมานี่เซียน
หมาเนี่ยงวดนี้โทษแต่ดังนะงวดนี้ดัง
เออตัวใดเซียนถามเนี่ยตัวใด
ของผมนี่ไปดูแน่นั่นน่ะตัวเด่นมันเลยตัวเน้น
แม่นบ่
เออ
แม่นบ่
โอ้แต่ เอฟ ซี นี่จับวิน บ่ได้ก็ไปสามสองครับสามสองสามแปดนี่พวกนี้มันจะบ่เท่าใดหรอก
อืมแม่นบ่
แม่นเลย
ว่าเพิ่นดังไวแท้
คนละครึ่งไปเลย
คือดังไวแท้
โอ้ดังนะไป เจอต้นเส้นใหญ่เขาเส้นดังมาเนี่ย
เจอเส้นดังเขาบ่ <laughs> เส้นดังเส้นดังเขาสู่เฮาบ่เส้นดังเขา <laughs> สู่เส้นหน่อยเฮาบ่
เออแม่นอยู่
อืม
บ่ได้ลอกเลียนแบบไผเด้อครับ
เออ
เรียกเออเดี๋ยวจะว่ามาจับลอกเลียนแบบเขาบ่แม่นนะครับเรียกออกได้คิดเลย
เดี๋ยวมีบ่กี่ตัวเนาะ
เออ
โอ้เซียน มักแข้งคือหยังฮู้บ่สุดสองสามแปดตรงกับผมเป๊ะเลยดิเซียน
น่ะนั่นแหละ
ตรงถึงหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยเลยดิเซียนสองสามแปด
อืม
เป็นชุดเด่นผมทำนะ
แต่สองดีหลักร้อยเลยครับ
เออ
ผมมาหน่วยสิบนะ
แม่นนี่แหละผมผมก็วางไว้หลักร้อยให้กันของผมเซียนก็วางไว้หลักร้อยให้กัน
เออ
มาในแม่เนาะคือจังหวัดอีหยังก็ สามสามห้าเก้าสามบ่หยัง
ห้าเก้าสาม
เนี่ยสองสามแปดกับผมของเซียนเต็ง เพียงแต่ว่าของเซียนเป็นชุดรองก็เสียของผมชุดชุดเน้น
นะ
เต็มเต็มเลยงวดนี้ เข้าสามตัวแตกเท่านั้นเนาะ
ครับ
เต็ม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 งวดนี้สัญจรบ่สนเนาะทางผ่านคันมีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ครับงวดนี้
ครับผม บ่ถูกใจก็วิ่นครับในตารางนะครับ
อืมเนาะ เก้ากับแปดมาแห้งคือเก่าบ่เซียนงวดนี้
เก้าเก้ามาแห้งครับแปดบ่อันเนี้ยเก้าเก้าแห้ง
แปดบ่เท่าใดเห็นบ่
ครับ
วันมาแห้งตะเล่าไทยก็แห้งคือกันบ่
อืม
โอ้ยลาวเก่ามาคักมาแน่เนาะเซียนเนาะ เจ้าว่าบ่
งานนะ
ถ้าเป็นไฮโลมาจังซี่ตายเจ้ามือมาจังซี่
ตาย
หนีบ่ออกตายเจ้า
เออตาย
โอเคครับ ขอบคุณหลายครับเด้อ มันมาอีกวันนี้
ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนทวีงวดนี้ครับเนาะ งวด หนึ่ง มิถุนายน ปี หกแปด แนวทางที่แม่นๆจากเซียนทวีครับเนาะ ใครเป็น เอฟ ซี เซียนทวีก็จัดได้เลยนะครับเนาะ จัดเลย แนวทางเซียนทวีแม่นมาก อ่ะ ก็ฝากไว้ที่นี่นะทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ